ทำนายดวงชาวราศีเมถุนกับชาวลัคนาเมถุน ในเดือนตุลาคม 2566 คลิปนี้จะเป็นของท่านที่เกิดตั้งแต่วันที่ 16 มิถุนายนจนถึงวันที่ 15 กรกฎาคมของทุกปี ใช้ดูได้ทั้งราศีเมถุนกับลัคนาเมถุนค่ะ ท่านที่ต้องการดูดวง 12 ราศีประจำเดือนกันยายน 2566 กรุณากดเข้าไปดูที่ใต้คลิป ท่านที่อยากจะดูดวงส่วนตัวให้แอดไลน์มาเท่านั้น เอจะทิ้งไลน์ไว้ใต้คลิป ให้กดเข้าไปดูที่ใต้คลิปหรือไปที่หน้าช่องหมอดู YouTube ออนมณีจันทร์ก็ได้ คลิปนี้เป็นคำทำนายทั่วไปในเดือนตุลาคม 2566 ค่ะ การเงินแจ่มใส สิ่งที่ต้องระวังก็แค่เรื่อง สุขภาพ ท่านที่ แต่งงานแล้วมีดวงตั้งครรภ์สูงมาก ท่านจะมีความอุดมสมบูรณ์ อาหารการกินอุดมสมบูรณ์ อ้วนท้วนสมบูรณ์ กินเก่งจนอ้วน ไม่ควรเล่นการพนันนะคะ สาวโสดหนุ่มโสดเนี่ยจะมีความรักครั้งใหม่เข้ามา ท่านต้องระมัดระวังในการเดินทางนะ เกี่ยวกับอุบัติเหตุ การเจ็บไข้ได้ป่วย ให้ระวังมิจฉาชีพ ให้ระวังจะโดนแก๊งคอลเซ็นเตอร์ แก๊งคอลเซ็นเตอร์หลอกเงิน คุณจะมีความสุขในสิ่งที่ตัวเองทำอยู่ สาวโสดหนุ่มโสดเนี่ย คุณจะเสน่ห์แรง ให้ระวังปัญหาเกี่ยวกับแบบโดนหลอกเงินหรือไม่ก็ ทำของหาย การเงินคุณดีอ่ะ มีคน อิจฉาริษยาในความ โชคดีของคุณ ดวงความรักของท่านในเดือนตุลาแจ่มใสมาก มีเกณฑ์แต่งงาน มีเกณฑ์สร้างครอบครัว มีเกณฑ์เจอเนื้อคู่ คุณกำลังจะเจอรักแท้ เป็นความรักที่นุ่มนวล ท่านจะสามารถหาเงินก้อนโตได้ อาจจะขายที่ดิน อาจจะขายที่ดินได้เงินก้อนโต ดวงการเงินของท่านแจ่มใสมาก ท่านจะได้เงินก้อนโต ชีวิตของคุณเนี่ยจะเริ่มมีความสุข การเงินของคุณเนี่ยจะดีขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ คุณ อาจจะต้อง ระมัดระวังในการบริหารธุรกิจหน่อยนะ เพราะว่าธุรกิจของคุณเนี่ยมันมีคนจ้องเอาเปรียบอยู่ คุณจะได้รับความช่วยเหลือจากเพื่อนที่ดี ให้ระวังเนี่ยลูกจ้างอมตัง ลูกจ้างโกงเงินนะคะ ธุรกิจของคุณเนี่ยจะมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีมาก ธุรกิจของคุณเนี่ยจะมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีมาก ขอแค่ว่าคุณน่ะมีความอดทนอย่าโกรธ คุณอาจจะมีปัญหา ในเรื่องที่คุณกำลังทำอยู่ หรืออาจจะมีปัญหาทางด้านสุขภาพมีคนคอยกีดขวาง คุณมีเกณฑ์จะได้รับมรดกทรัพย์สมบัติ แต่ต้องระมัดระวังเกี่ยวกับการถูกมิจฉาชีพ การถูกมิจฉาชีพหลอกให้รักและปอกลอก ท่านจะต้องระมัดระวังเพศตรงข้ามที่เข้ามา เพราะเขาจะเข้ามาปอกลอกหลอกลวงเงินทองของท่าน คนที่ทำธุรกิจส่วนตัวเนี่ยจะประสบความสำเร็จ ท่านที่เป็นนักการเมือง ท่านที่ทำธุรกิจส่วนตัวเนี่ย ท่านจะมีชื่อเสียงโด่งดังและประสบความสำเร็จอย่างมาก อาจมีเกณฑ์ได้รับรางวัล จะมีชื่อเสียงในสายงานอาจจะได้รับรางวัลด้วยซ้ำ สิ่งที่ต้องระวังเนี่ยคือเรื่องสุขภาพ ให้ระวังโรคมะเร็ง ระวังไม่สบาย ระวังมิจฉาชีพ คนที่เข้ามาเนี่ย เข้ามาหลอกลวงให้รัก เป็นความรักที่ เข้ามาเพื่อหาผลประโยชน์ เป็นความรักที่เสแสร้งเพื่อเงินทอง ท่านจะต้องระมัดระวังความเจ็บไข้ได้ป่วย ต้องระมัดระวังโจรขโมย ให้ระวังโจรขโมยการทำของหาย ไม่ควรเล่นพลัง ไม่ควรเล่นการพนัน ให้ระวังทำของ ตัวท่านน่ะ ให้ระวังการทำของ มีดวงจะสูญเสียทรัพย์ หรือไม่ก็ถูกโจรขโมยของ ให้ระวังโจรขโมยของ มีเหตุสูญเสียทรัพย์ มีเหตุสูญเสียเงินทอง อดีตที่ผ่านมาเนี่ย มันเป็นสิ่งที่ ไม่สามารถ แก้ไขได้ ให้ท่านลืมมันไปแล้วก็เริ่มต้น กับความรักครั้งใหม่ จะดีกว่านะคะ เหมือนคุณจะดื่มเหล้าจัดไปหน่อยนะ หรืออาจจะแบบ เมาอะไรสักอย่างอะแบบมีเรื่องเครียดก็เลยกินเหล้าเยอะ คุณควรทำบุญให้กับเจ้ากรรมนายเวรและ อโหสิกรรมให้กับคนที่ทำร้ายจิตใจคุณ ชาวราศีเมถุนหรือชาวลัคนาเมถุนเนี่ย ท่านมีเกณฑ์ซื้อรถนะ มีดวงเกี่ยวกับการซื้อรถ มีเกณฑ์เกี่ยวกับการผ่าตัด เมาเหล้าอะไรเงี้ย กินเหล้าเมา มีความทุกข์ใจในเรื่องความรัก ท่านจะได้รับความช่วยเหลือจากชาวราศีกัน ราศีมังกร ราศีตุล ชาวราศีตุล ชาวราศีมังกรเนี่ยจะเข้ามาช่วยในเรื่อง ทางธุรกิจ ให้ระวังอ่ะ ท่านจะถูกชาวราศีกุมเนี่ยหลอกเงินได้ ช่วงนี้เหมือนคุณอ่ะ ชอบเอาเรื่องอดีตเก็บมาคิด ทำร้ายจิตใจตัวเอง คุณเอาเรื่องในอดีตเก็บมาคิดเนี่ยทำร้ายจิตใจตัวเองจนตัวเองเนี่ยไม่มีความสุข เกิดความทุกข์ในจิตใจ คุณควรจะไตร่ตรองให้ดีเวลาจะทำธุรกิจ ไม่ควรตัดสินใจเร็วจนเกินไป คุณตัดสินใจเร็วจนเกินไปจนทำให้ธุรกิจมีปัญหา ท่านที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับขายพวกเครื่องสำอาง ท่านที่ทำธุรกิจส่วนตัว ท่านที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับขายอาหาร ขายเครื่องดื่ม จะประสบความสำเร็จการเงินมั่นคงดี ให้ระวังปัญหาเรื่องสุขภาพ ท่านจะได้รับชัยชนะในสิ่งที่ตัวเองคาดหวัง มีดวงที่จะได้คืนดีกับคนรักเก่า จะมีการเดินทางการท่องเที่ยว อุปสรรคเนี่ยจะหมดไป ธุรกิจเนี่ยจะประสบความสำเร็จ ท่านที่แต่งงานแล้วมีเกณฑ์ตั้งครรภ์นะคะ ท่านที่ยังโสดเนี่ย ความอาย การที่ท่านเป็นคนขี้อายและเข้าหาเพศตรงข้ามอย่างไม่จริงจังเนี่ย เป็นสิ่งขัดขวางความก้าวหน้าของคุณ คุณมีแนวโน้มที่จะผิดหวังในเรื่องความรัก เพราะว่าเพศตรงข้ามไม่รู้ว่าคุณ คิด จริงจังกับเขาไหมนะคะ เพศตรงข้ามไม่รู้ว่าคุณจริงจังกับเขาไหม ช่วงนี้อย่าเพิ่งย้ายที่อยู่ คนโสดเนี่ยมีแนวโน้มรักเขาข้างเดียว คนที่มีแฟนแล้วมีเกณฑ์ตั้งครรภ์ ช่วงนี้ควรจะอยู่อดทนไปหน่อย ท่านควรจะประหยัดและอดทน ควรระวังเรื่องสุขภาพให้มาก อย่าเพิ่งเดินทางไกลนะคะ อย่าเพิ่งเดินทางไกล ให้เดินทางระยะสั้น การเดินทางไกลจะเป็นอันตราย ให้เดินทางระยะสั้นภายในจังหวัดที่ท่านอยู่ การเดินทางไกลเนี่ยไม่ควรเดินทางไกล เดินทางข้ามจังหวัดไม่ดี แต่เดินทางระยะสั้นได้ ช่วงนี้ท่านจะมีความยุ่งยากใจควรอดทนรอดูพัฒนาการว่ามันจะไปยังไง ท่านมีคนให้ความช่วยเหลือนะ คนที่ให้ความช่วยเหลือมี ท่านต้องระมัดระวังโรคไมเกรน โรคกระเพาะ โรคพิษสุราเรื้อรัง แล้วก็โรคเก่ากำเริบนะคะ เหมือนอันนี้คือท่านใช้เงินฟุ่มเฟือยเกินไป ควรจะ ประหยัดให้มากกว่านี้ สำหรับคลิปนี้ก็ขอให้ชาวราศีเมถุน กับชาวลัคนาเมถุน โชคดีค่ะ